ค่ะ
เอาวันนี้หนูจะมาทำอะไร
มาซื้อขนมกระดาษ
ซื้อขนมกระดาษ ซื้อขนมกระดาษมาไปทำอะไรลูก
ไปกิน
ไปกินใช่ไหมไปรีวิวไปลองเล่นดูกันใช่ไหม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลงไปซื้อกันดีไหม เขาเรียกขนมอะไรขนมประหลาดเหรอ
กระดาษ
ขนมกระดาษโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อกันดีกว่าโอเคไหมเราถึงเซเว่นแล้ว โอเคนะ
บอกแล้วมันไม่มี
ไหน มีไหม
บอกแล้วว่ามันไม่มี
มีไหม
ไม่มี
นี่เดินดูสิ หาสิหาสิ
ถ้างั้นก็ซื้อช้อปปิ้งดิ
หาสิ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันเป็นที่แปะลิ้น มันก็คล้ายๆกัน
ก็ที่แปะลิ้นนี่แหละขนมกระดาษที่แปะลิ้นอ่ะ มันก็คล้ายๆขนมกระดาษ ใช่ไหม
มันต้องซื้อช้อปปิ้งไปใส่ด้วย
ไม่ต้องเอาที่แปะลิ้นเนี่ย ขนมกระดาษแปะลิ้นน่ะ เอานี้นะ อันนี้เราก็ถึงบ้านแล้วเนาะ ใช่ไหม เราจะมาทำอะไรกัน
มารีวิวขนมกระดาษ
แปะลิ้นใช่ไหม
ใช่
โอเค ปิ้ง โอเคไหนดูสิใกล้ๆสิ วางก่อนเร็ว เอาก่อนอันนี้คือด้านหน้าเนาะ ไหนพลิกดูด้านหลังสิ ด้านหลังอันนี้คือด้านหลัง
เป็นตัวอย่าง
โอเค ไหนมาแกะสิไหนลองมาแกะสิข้างในมันจะเป็นยังไง แกะได้ไหมแกะได้ไหม แกะได้ไหมแกะได้ไหม แกะออกมา ไหนดูดิข้างในเป็นยังไงไหนดูสิข้างในเป็นยังไงแกะออกมาดีๆนะลูกอย่าฉีกนะ ไหนแกะออกไหมเทออกมาสิเทออกมา เทออกมาเทออกมา ไหนลองเทออกมาดิ ได้ไหมได้ไหม ไหนออกไหมออกไหม ออกหรือเปล่า โอ้ยหน้าตาเป็นยังไงไหนไหนไหนเอามาให้พ่อดูสิ อ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะอ๋อมีมดด้วยมีมดด้วยเห็นไหมมีมดด้วยมดมาแล้ว
เป็นรูปเสือ
ไหนไหนลองแกะแล้วลองดูสิ ว่าทำยังไง ไหน ไหนไหนพ่อดูดิว่ามันเป็นยังไง อ๋อมันก็เป็นกระดาษเนาะเหมือนกระดาษเลยนะแต่มันเป็นขนม ใช่ไหมนี่ น้องๆดูนะนี่มันเป็นขนมนี่ไหนไหนดูที่ไหนลองแลบลิ้นออกมาสิ อย่างงี้ใช่ไหมแล้วหนูไหนหนูจะทำยังไงไหนดูดิ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
หา
เป็นม้าเนาะ โอเคไหนไหนลองสิ ลอง แปะเข้าไป แปะเข้าไปไว้นานไหม ไหนไหนไหนพ่อมาดูข้างกล่องซิว่าข้างกล่องเขาเขียนว่ายังไง ไหนเขามีไหม มีไหม ไม่มีไม่มีบอกใช่ไหม ไม่มีบอกไหนไหนลองดูดิ ไหนลองแกะออกตัวนี้จะเป็นรูปม้าไหม เอาติดลิ้นเหรอติดเหรอ ติด <laughs> ติด ไหนเอาลิ้นออกมาดูดิ จะเป็นนี่เป็นรูปม้าไหนไหนเอาไหนแลบลิ้นออกมาสิ อ๋อเป็นรูปม้าอยู่นะแต่ว่าก็เป็นไม่ชัดไหนไหนไหนลองกินนี้ว่ารสชาติเป็นยังไง อร่อยไหม ไหนแล้วไหนลองบอกซิว่ารสชาติอร่อยเป็นยังไง อร่อยแบบไหน
สตรอเบอรี่
เป็นรสสตรอเบอรี่ใช่ไหม อ๋อ แล้วนี้สีเขียว
รสแอปเปิ้ลเขียว
แอปเปิลเขียวหนูรู้ได้ไง
เพราะมันเห็นแอปเปิ้ลเขียว
อุ้ย ไหนดูสิไหนไหนลองอันนี้ที่เป็นรูปมือไหนดูดิไหนลองไหนอ้าปากแลบลิ้นดิแลบลิ้นไหนแลบลิ้นออกมาอ้าปากโอเคอ้าปากค่าย เหน็บอยู่ในลิ้น ไหนลอง อมเข้าไป อึ๊บอึ๊บ ไหนเอาหุบปากเลยหุบปาก เป็นไงมันจะดูดเข้าไปใช่ไหมมันจะแบบ มันจะติดลิ้นเลยใช่ไหม ลองไว้แป๊บหนึ่งนะ หายัง
เดี๋ยวลองดูออกก่อน
ไหนลองดึงออกนี่ อ๋อติดเพดานเหรอติดเพดานเลยเหรอ ติดเพดานเลยเหรอ
เดี๋ยวดิ
เคี้ยวแล้วเคี้ยวไหนน่ะอ้าปากสิ ไม่มีอะไรเลยตอนนี้มันเป็นสีม่วงกันหมดแล้วเพราะหลายอันแล้วใช่ไหม ไหนแล้วไหนลองพ่อลองกินสีชมพูนี่นะแต่พ่อจะกินสีชมพู โอเค เดี๋ยวเราจะรีวิวแล้วก็เราจะลองซื้ออะไรมาเล่นก็ เดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะ ว่าเราจะซื้ออะไรมาเล่นถูกไหม
มีมดด้วย
มีมดด้วยเหรอโอ้ ยังไงก็อย่าลืมกด ถูกใจใช่ไหม
แล้วก็กด จากกาไฟ
อะไรนะ
กดไฟ
ปักตะไคร้เหรอสับตะไคร้แล้วก็กดแชร์ใช่ไหม
กดแชร์อย่าลืมกดไลค์ดิ่งด้วยค่ะ
โอเค กดกระดิ่งเหรอใช่โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปละบ๊ายบาย